ธาตุรู้ค่ะ พระอาจารย์ช่วยขยายธาตุรู้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ธาตุรู้ก็เป็นหนึ่งในธาตุ ทั้งหกที่ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา ธาตุดินน้ำลมไฟนี่ก็ประกอบพวกร่างกายพวกต้นไม้อะไรต่างๆขึ้นมา ส่วนธาตุรู้นี้ มาร่วมกับธาตุสี่คือร่างกาย มาครอบครองร่างกาย แล้วก็ใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือในการเสพรูปเสียงกลิ่นรส คือธาตุรู้นี้สามารถส่งกระแส มาเกาะที่ตาหูจมูกลิ้นกาย ของร่างกายได้ เพื่อรับรูปเสียงกลิ่นรสที่ตาหูจมูกลิ้นกายไปสัมผัส ร่างกายไม่ได้เป็นผู้รับรู้นะผู้ที่รับรู้คือธาตุรู้ ร่างกายเป็นเหมือนกล้องถ่ายรูปเนี่ย กล้องถ่ายรูปเขาถ่ายรูปแต่เขาไม่รู้ว่าเขาถ่ายรูปอะไร แต่คนที่รู้ก็คือคนถ่าย และคนที่สุขที่ทุกข์ก็คือคนถ่าย ถ้าถ่ายรูปไม่ดีก็ทุกข์ถ้าถ่ายรูปดีก็สุขอย่างนี้ พอรูปเสียงกลิ่นรสส่งไปที่ธาตุรู้ธาตุรู้ก็ มา จำได้หมายรู้ใช้คำสัญญามาทบทวนว่าเป็นรูปอะไรเป็นเสียงอะไร ถ้าเป็นรูปที่เคยชอบ ก็เกิดสุขเวทนาขึ้นมา ถ้าเป็นรูปที่ไม่ชอบมันก็จะกลายเป็นทุกขเวทนาขึ้นมา แล้วก็ถ้ารู้ก็ มีหน้าที่ ว่าจะปฏิบัติอะไรกับสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบ ส่วนใหญ่ความหลงก็บอกว่าถ้าไม่ชอบก็กำจัดมันเสีย ถ้าชอบก็พยายามเก็บไว้ให้ได้ แต่ไม่รู้ความจริงว่า จะชอบหรือไม่ชอบก็เก็บไม่ได้กำจัดมันไม่ได้ถ้ามันจะอยู่มันก็อยู่ถ้ามันจะ ไม่อยู่มันก็ไม่อยู่ ถ้าเราไปอยากให้มันอยู่แล้วมันไม่อยู่เราก็ทุกข์ ถ้าเราอยากให้มันไม่อยู่แล้วมันอยู่เรามันก็ทำให้เราทุกข์ เราต้องมาแก้ปัญหาคือตัวที่ธาตุรู้เนี่ยตัวที่ความอยากของธาตุรู้ อย่าไปเอาแต่สิ่งที่เราชอบอย่างเดียว แล้วอย่าไปรังเกียจสิ่งที่เราไม่ชอบ เพราะเราอยู่ในโลกที่มีทั้งสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบที่เราห้ามไม่ได้ควบคุมบังคับไม่ได้ เขามาตามคิวก็ เดี๋ยววันนี้คิวดีก็เข้าสิ่งที่ชอบก็ไหลมาเงินเดือนขึ้น เดี๋ยวคิวไม่ดีตัดเงินเดือนถูกไล่ออกอย่างนี้ มันก็ต้องทำใจ อย่างนี้คือธาตุรู้ธาตุรู้เป็นผู้รับรูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็เป็นผู้ที่เอาสัญญาจำได้หมายรู้นี้มาแปลความหมายของรูปต่างๆว่าเป็นรูปอะไรเป็นเสียงอะไร แล้วก็เกิดสุขเวทนาทุกขเวทนาขึ้นมา แล้วก็สังขารนี่ก็คิดปรุงแต่งว่าจะทำไงดีกับสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เราไม่ชอบเป็นต้น นี่คือธาตุรู้มีหน้าที่ ทำงานเหล่านี้